ถ้ามีเวลาแค่หนึ่งวันในตัวเมืองเชียงรายจะทำอะไร วันนี้ Phu and Pals จะพาทุกคนไปเก็บที่เที่ยวในตัวเมืองเชียงรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ วัฒนธรรม คาเฟ่ ธรรมชาติ ไปดูกันว่าหนึ่งวันที่มีเวลาจำกัด
และตอนนี้นะครับ Phu and Pals ก็อยู่ที่บ้านดำนะครับ
เราจะเที่ยวได้ครบรสมากแค่ไหน ใครที่อยากมาเที่ยวเมืองเชียงราย แต่ไม่รู้จะเที่ยวที่ไหน ลองดูคลิปเราเราเที่ยวตามกันดูครับ ใครยังไม่ติดตาม Phu and Pals ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phu and Pals นะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเชียงราย one day trip นะครับผมก็จะมีทั้งวัดคาเฟ่มีพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวไปดูกันว่า หนึ่ง วันที่เชียงรายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไปไปดูกันอ๋อแล้วนี่ก็คือโรงแรมที่เราพักกันเมื่อคืนนะครับผมแสนบูติกเนาะก็มีรีวิวสั้นๆนะครับ ถึงที่แรกแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือคาเฟ่ Lista นะครับ อยู่ทางที่เหนือของตัวเมืองเชียงรายนะครับผมประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรนะ ซึ่งโซนนี้เนี่ยมันก็จะมีที่เที่ยวค่อนข้างเยอะเนาะใครที่จะมาเที่ยวโซนเนี้ยนะครับ ก็แวะมาที่คาเฟ่นี้ได้เนาะ ถ้าต้องให้นิยามคาเฟ่ที่นี่นะครับ ก็ให้ สาม คำเลยน่ารักธรรมชาติแล้วก็อบอุ่นครับ ที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ตีนเขาเนาะแล้วก็โอบล้อมด้วยต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะครับ ตกแต่งก็คือมีความแบบน่ารักนะ แต่ละมุมก็นั่งจิบกาแฟได้ พี่เจ้าของเนี่ยก็คือแนะนำเลยว่าเออโอเคตรงนั้นสามารถอ่าเอากาแฟไปนั่งกินได้นะ จะนั่งข้างในก็ได้มีแอร์เปิดให้นะครับนั่งในเนี้ยนะอ่าแล้วก็วิวคือดีมากๆนะ คาเฟเนี้ยครับเหมาะมากๆกับครอบครัวเนาะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่มาอะไรเงี้ยครับก็น่าจะชอบกันนะมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลย และตอนนี้นะครับ Phu and Pals ก็อยู่ที่บ้านดำนะครับ ที่นี่จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมงานศิลปะของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับ เป็นศิลปินระดับตำนานของไทยเลยเนาะ อาคารแล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ก็จะเป็นสีดำเนาะ มันจะแปลกยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ้อลืมบอกไปที่นี่เขารับแค่เงินสดนะครับผม แต่มีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ข้างหน้าลานจอดรถอยู่นะ ก็เตรียมมากันดีๆด้วยนะครับ ไม่รับโอนนะครับ ที่นี่ล้ำมากเลยนะครับ คือมันจะไม่ใช่แบบแค่ art ที่เป็นแบบบน paint อะไรเงี้ย มันจะเป็น interactive art นะครับ ก็คือ นี่ เราสแกน คิว อาร์ code ข้างๆรูปนะครับ เราก็จะเด้งมาที่ฟิลเตอร์ Instagram นี่ เราสามารถเอาตัวเราไปอยู่กับศิลปะได้เลยนะ นี่ เจ๋งใช่ไหมล่ะ ก็คือค่าเข้า แปดสิบ บาท ก็คุ้มค่านะ อันนี้คือหนังงูนะครับ ดูดิ หนังงูตัวจริง ยาวมาก โอ้ อันนี้จระเข้ อันนี้ได้ด้วยนะครับ คือคนทำเก่งมาก เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันครับ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะแบบกว้างขนาดนี้นะ ของจริงคือกว้างมากครับ มีหลายอาคารหลายจุดให้เดินดูเลยนะเดินดูบ้านดำกันอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาก็นานอยู่เหมือนกัน ประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้เลย ที่เรามาที่เนี่ยเนาะก็ต้องบอกตามตรงว่าวัดร่องขุ่นหรือแบบที่อื่นๆอะไรเงี้ยครับ เราก็เคยไปมาแล้วเนาะ แต่ที่เนี่ยยังไม่เคยมา ก็เลยลองมาดู แล้วก็เห็นความแตกต่างนะครับ วัดร่องขุ่นสีขาวใช่ไหม ที่นี่ก็แบบทำเป็นสีดำ การคอนทราสต์กันหรือเปล่า มีหลาย step นะครับ ต้องเลือกเส้น เลือกซุป เลือกท็อปปิ้งนะครับ การกิน
อ๋ออันนี้ไม่ต้องสั่งก็ได้
ใช่ มันเป็น optional
จบแค่นี้
ได้แล้วครับ เป็นต้มยำทะเลนะครับ สั่งพิเศษไป อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ธรรมดานะครับ ธรรมดาก็คือแบบก็ใหญ่แล้วนะ อันนี้คือแบบ โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าอีก ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่ฟ้าหลวงนะครับผม ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำป่ะ เขื่อนไหม
อ่างเก็บน้ำแหละเขื่อนเหรอเขื่อนก็ได้นะ
ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนแม่ฟ้าหลวงนะครับ เป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับผม
ไม่รู้
อยู่หลังมอนะ ขับมาประมาณ เอ่อ
ห้ากิโล
อ่าห้ากิโล
มอ
จากมอนะครับ ก็คือ feel feel อ่างแก้วของมชเนาะ แต่ว่าเงียบกว่ามากๆนะครับ มันมาแอบแอบยากนิดนึงเนาะ เพราะมันอยู่ไกลจากตัวมหาลัย แต่วิวสวยมากๆนะครับ คือที่นี่เนี่ยมันก็จะเข้าได้ถึงหกโมงเย็นเนาะ ที่จอดรถก็มีค่อนข้างจำกัดนะครับ แต่ก็จอดได้ตามไหล่ทางอะไรอย่างเงี้ยครับผม สวยดีสวยดี อ่ะให้ดูวิว และปิดท้ายวันด้วยวัดแดงนะครับผม วัดแดงเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองของเชียงรายเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยจะเป็นวัดที่มีสีแดงนะครับ แล้วก็ชื่อวัดแดงจริงๆนะ ไม่ได้แบบเรียกขึ้นมาเองนะครับผม ประณีตมากๆนะครับ ให้ดู ตอนเช้าพาไปบ้านดำใช่ไหม เป็นสีดำ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสีบ้างนะครับ เออ แล้วก็ที่เชียงรายเนี่ยมันจะมีวัดอ่าสีน้ำเงินถูกไหม วัดร่องเสือเต้น ซึ่งภูอะเคยไปแล้วนะครับ ภูก็เลยไม่ได้แวะที่วัดนั่น ก็เลยมาวัดแดงแทน อยากให้ทุกคนดูว่าเออมันก็มีวัดสีอื่นๆอยู่นะในเชียงราย ไปดูกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไง เป็นแดงสีเลือดหมูที่สวยนะ ไม่ใช่แดงแบบปรี๊ด เรามาตอนเย็นก็เลยแสงไม่ค่อยมีหรอกครับ ประติมากรรมพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ
เห็นแต่รูปนี้นะ
โดยศิลปินเชียงรายเป็นอาจารย์พุทธากาบแก้วนะครับ อ่ารูปของอาจารย์อยู่ข้างล่างนะครับผม ดูข้างบนนะครับ คือ จะมีงานเขียน งานวาดอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งดูเผินๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สนใจรายละเอียดเนาะแต่ว่ากว่าที่จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ คือก็ต้องขึ้นไปวาดเนาะซึ่งเหนื่อยมากๆเลยนะ คิดดูดิว่าศิลปินไหนต้องแบบนอนวาด ยืนวาดแบบหรือว่าแบบเอนหลังวาดอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นพระพุทธประวัตินะครับ แล้วก็มีรูปอื่นๆวิถีชีวิตของอาชาวพุทธนะครับผม ต่างๆ ว้าว ก็จบทริปเชียงรายแบบเต็มอิ่มแล้วนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าทริปนี้ค่อนข้างครบไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ศิลปะนะครับ วัฒนธรรม พิพิธภัณฑ์ วัดนะครับ รวมถึงคาเฟ่แบบชิลๆนะครับผมที่ภูชอบที่สุดในทริปนี้เลยก็น่าจะเป็นคาเฟ่นะครับอะไรเราก็บ้านดำเนาะเพราะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ที่แปลกใหม่นะครับผมแบบมีเทคโนโลยีเข้ามาแบบร่วมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนแรกไม่คิดว่าเชียงรายแบบจะมีที่เที่ยวแบบสามารถชิลได้เนาะแบบนึกว่าจะแบบไม่ค่อยมีอะไรเงียบๆครับแต่ก็ก็มีนะ สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Phu and Pals นะครับแล้วก็ติดตามดูว่าทริปต่อไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวไหนไว้เจอกันใหม่ครับ เออ ต่อไป ก็ถ้าอยากรู้ว่าอะไรเออ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องลองมาดูเองนะครับผม